มาต่อกันที่โค้ชตั้มครับวิสุทธิ์กสิยพัฒน์นะครับคว้าแชมป์รุ่นมาสเตอร์จักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่
ตามที่สมาคมกีฬาจักรยานนะครับส่งนักกีฬาทีมชาติไทยไปแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่
ครับ
ที่กรุงอามาตีคาซัคสถาน หกถึงสิบสอง มิถุนายน โดยรายการ Road Race ในรุ่น Master Master นี่แปลว่า Master อายุนะฮะ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปีชาย
โอ้โหจังหวะนั้นนี่ผมไม่ปั่นแล้วนะห้าสิบเนี่ย
ต้อง นะครับอย่าว่าแต่ปั่นครับเดินให้ไหวด้วยครับ
ครับ
ที่คาซัคสถานเนี่ยปั่นกัน หกสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตร โค้ชตั้มวิสุทธิ์กสิยพัทซึ่งแน่นอนครับควบทั้งในตำแหน่งผู้ฝึกสอนและนักกีฬา
ครับ
โชว์สเต็ปครับปั่นคนแรกเข้าเส้นชัยนะครับ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที ห้าสิบเก้า วินาที ก็คว้าเหรียญทองเพิ่มให้กับทัพนักกีฬาไทย ส่วนเหรียญเงินเป็นของโซรับปิลตันจากอิหร่าน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที หก วินาที แล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของยาโรสลาฟ ซาบิบาเยฟ จากคาซัคสถานเจ้าภาพนะครับ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที หก วินาทีส่วนอีกหนึ่งนักปั่นไทยอย่างสุริยาแสงบุญที่แข่งขันรุ่นเดียวกันในรุ่นมาสเตอร์อายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปีเนี่ยสุริยาจบอันดับ ห้า หนึ่งชั่วโมง สามสิบสาม นาที สามสิบ วินาทีครับ
ขณะที่รายการ Road Race รุ่นมาสเตอร์อายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปีชายนะครับธรรมรัฐวินเจ้าของเหรียญทอง Time Trial ที่คว้าเหรียญทองแดงมาได้หนึ่งเหรียญนะครับเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที สี่ วินาทีครับส่วนเหรียญทองเนี่ยตกเป็นของเยฟกานีสลาสคอฟครับนักปั่นคาซัคสถานเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบหก นาที สอง วินาที ผลงานนักปั่นไทยครับคว้ามาได้ สาม เหรียญทอง สอง เหรียญเงินและก็ ห้า เหรียญทองแดงเหลือการแข่งขันอีก สอง วันจะเป็นการแข่งขันในรุ่นของ Road Race นะครับประชาชนหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหญิงและรุ่นประชาชนชายครับ